สวัสดีค่ะ มาพบกับอายอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมา unbox นะคะ ของใหม่ล่าสุดจาก Attitude Mom ค่ะในปี 2021 นี้ค่ะ นี่เลยค่ะ Attitude Mom Little Plus Pro 2 และฝั่งนี้นะคะน้อง Galaxy นะคะ เปลี่ยนร่างมาเป็น Galaxy 2 แล้วนะคะ จบคลิปนี้เดี๋ยวอายจะแจกเครื่องปั๊มนมไปด้วย 1 เครื่องนะคะ จะแบ่งให้คุณแม่ที่เป็นลูกเพจ Rocky Journey นะคะ และที่ร่วมกิจกรรมด้วย เอาเครื่องปั๊มนมไปใช้กันเลยค่ะ ในคลิปนี้นะคะ 1 อาจจะแกะกล่องมาพร้อมๆกัน 2 จะดูว่าฟังก์ชันอะไรที่อัปเดตมา และ 3 ความรู้สึกจริงจากที่ไอใช้จริง แบบว่าเดี๋ยวไอจะแกะเสร็จแล้วเดี๋ยวก็อีกวันหนึ่งจะปั๊มให้ดูเลย พร้อมแล้วเดี๋ยวเรา unbox กันเลยค่ะ แบบนี้เขาเรียกว่า black card นะคะซื้อครบ 500 บาทลด 5% ถ้าซื้อครบ 1,000 บาทเป็นต้นไปลดอีก 10% นะคะ ที่สำคัญนะคะ black card นี่ก็จะยังได้รับของขวัญวันเกิดด้วยนะจ๊ะ1ครั้ง ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีพวกใบรับประกัน ซึ่งใบนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนเก็บไว้เนาะเพราะว่าเป็นทั้งคู่มือแล้วก็เป็นทั้งใบรับประกันเลยนะคะ พอได้มาปุ๊บแกะปุ๊บปั๊บแล้วนะคะ ให้รีบกรอกข้อมูลอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งกลับบริษัทของเขา เพราะว่าเขาจะได้เริ่มรับประกันให้เรา โอเค แท้แดออกมาแล้วค่ะ ปึ๊บ นี่ ทุกอย่างจะมีพลาสติกซีลไว้หมดเลย อันนี้จะเป็นส่วนของฝานม จุกนม ฐานรอง สายยางสำหรับปั๊มนมนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะมีอีกสายหนึ่งเพราะว่า Attitude Mom รุ่น Galaxy 2 เนี่ยเขาเป็นระบบ 2 มอเตอร์ สามารถที่จะแยกปั๊มได้ทั้งปั๊มเดี่ยวแล้วก็ปั๊มคู่แถบตรงกลางนั่นแหละคือไฮไลท์นะคะ ก็คือเครื่องปั๊มนมนั่นเองทุกคนสังเกตได้ว่าเครื่องเท่านี้เอง ตรงนี้จะเป็นรูสำหรับปั๊มเดี่ยวปั๊มคู่ ตรงนี้จะเป็น wall charge นะคะ ซึ่ง Attitude Mom นะคะเขาก็จะทำตรงนี้แล้วก็ป้องกันปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นเขาเรียกว่าระบบ power protection นะคะ ป้องกันกระแสไฟฟ้าจากแหล่งอื่นที่ไม่รู้จักก็คือ คุณแม่จะไปเอาwall charge จากที่อื่นหรือว่าตูดอุ้ยเหมือนกันแหละเหมือนกันเสียบไม่ได้นะจ๊ะ เพื่อป้องกันปัญหาที่แบบอาจจะเกิดไฟลัดวงจรหรือว่าทำให้เครื่องปั๊มนมเนี่ยเสื่อมสภาพเร็วเนาะอ่ะหมุนกลับมาตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเรียบๆเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนอ่างอาบน้ำหรูๆเล็กมากอะน้ำหนักก็ไม่หนักด้วย ใต้เครื่องก็จะเป็นหัวชาร์จ แล้วก็จะมีติดสติกเกอร์ Attitude Mom อยู่ด้วย เวลาใครเอาไปใช้จะได้ไม่งง และซ้ายขวาก็จะเป็น ขวด วาล์วกรวย ฝาปิด ครบเซ็ต ปึ๊บ กันย้อนนะคะ ฝาตลับกันย้อน แล้วก็ตัวซิลิโคนกันย้อน พวกนี้จะแยกชิ้นส่วนกันออกได้หมดเลยนะคะ แต่ถ้าให้อายแนะนำมันก็อยากแนะนำให้คุณแม่มีพวก spare ไว้สักชุด2ชุด เวลาเราไปสลับล้าง หรือว่าใช้ครึ่งวันแล้วก็ล้างทีนึง มาดูกันที่รุ่นเล็กบ้างฟืบเปิดน้องออกมาปึ้ง หน้าจอตรงนี้มืดตึ๊บเลยนะจ๊ะ เพราะมันเป็น LED เดี๋ยวมันต้องใช้แสงสว่างเมื่อการเปิดนะคะ เครื่องตรงนี้จะให้ความรู้สึกเหมือนเราทานหมั่นโถอยู่ เหมือนซาลาเปาอะเงี้ย ขอบดีไซน์มนหมดเลยนะคะ จับไปไม่เจอเหลี่ยมเลย รูสำหรับปั๊มนะคะ อยู่ตรงนี้ข้างๆฝั่งนี้จะเป็น wall charge เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นตุ่มซิลิโคนสำหรับวางแล้วมันจะได้ไม่ลื่นอ่ะ อันนี้อะไรเอ่ย สายบวกอะแดปเตอร์ชั้น 2 ก็มาค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ทั้งหมดที่จะคล้ายๆกับ Galaxy 2 นั่นแหละ สาย 2 แบบหัวแรกเนี่ย ก็จิ้มรูเดียวแล้วแยกออกมาเป็น 2 ทางสำหรับปั๊ม 2 ข้าง อีกหัวหนึ่งสำหรับ ข้างเดียวนั่นเองค่ะ อ่ะขาตั้ง2อ่ะจุกนมพร้อมฝาชุดกรวยปั๊มนมนั่นเอง หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูจุดเด่นข้อแตกต่างของ Attitude Mom รุ่นใหม่กันนะคะ ถ้าอายเอามาเทียบกัน 2 รุ่นต่างกันตรงที่เครื่องปั๊มนม 1 ละ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็น 2 มอเตอร์ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็น 1 มอเตอร์ แล้วก็ตรงที่ตัวที่ปั๊มเสียบปั๊มลมอะค่ะ ตรงรุ่นเล็กเนี่ยจะมีแค่ 1 ช่อง แต่โดยอย่างอื่นแล้วเหมือนกันทั้งหมด อันนี้คืออายแกะจริงไปพร้อมๆทุกคนเลยนะคะ อยากให้คนที่ดูแล้วรู้สึกว่าถ้าฉันอยากได้ฉันจะเจอกับอะไรบ้าง พูดจากคนใช้งานจริงเนาะ เพราะอายก็ใช้งานจริงมาเป็นระยะเวลาตั้งแต่ล็อกกี้เล็กๆมาจนถึงพินดาเลยนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็น 4 โหมดอัจฉริยะ ตอนนี้รุ่นใหม่เขาเปลี่ยนเป็น 5 โหมดอัจฉริยะแล้ว ซึ่ง 5 โหมดพี่คะเฉพาะรุ่นใหม่หรือเปล่าไม่นะ เปลี่ยนทั้ง 2 อันเลย แม่แล้วมันต่างกันยังไงอะก็ต่างกันตรงที่ราคาของเครื่องต่างแน่นอน ต่อมาคือในเรื่องของการพัฒนาโหมด 2 in 1 เมื่อก่อนเนี้ยโหมด 2 in 1 เนี่ยเขาจะกระตุ้นทั้งหมด 5 ครั้งและดูด 1 ครั้ง แต่ตอนนี้อัปเกรดใหม่ 2 in 1 จะเป็นทุกคนดูอืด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 กระตุ้นทั้งหมด 8 ครั้ง แล้วก็ดูดยาวๆ 1 ครั้งค่ะ อันนี้อัปเกรดทั้ง 2 รุ่นในโหมด 2 in 1 ค่ะ Galaxy 2 นะคะ จะดูดอยู่ที่ 137 รอบต่อนาทีนะคะ ส่วนฝั่งรุ่นเล็กเนี่ยจะอยู่ที่ 104 รอบต่อนาที ในโหมดเดียวกันก็คือในโหมด 2 in 1 มาถึงแรงดูดค่ะ ฝั่งนี้นะคะจะอยู่ที่ 450 mmHg ส่วนฝั่งนี้นะคะจะอยู่ที่ 400 mmHg ต่อข้างค่ะ มาดูกันที่แบตเตอรี่ค่ะ รุ่น Galaxy 2 นะคะ ความจุจะอยู่ที่ 5,200 มิลลิแอมและรุ่นนี้ค่ะ Little Plus Pro 2 นะคะ จะอยู่ที่ 1 มอเตอร์ 2,600 มิลลิแอมค่ะ ชาร์จเต็มใช้เวลาอยู่ที่ 4 ชั่วโมงเหมือนกันค่ะ ของรุ่น Galaxy 2 เนี่ย จะเป็นหัว Type C แต่สำหรับ Little Plus Pro 2 จะเป็นหัวแบบนี้ยังเป็น เห็นไหมเห็นความแตกต่างไหม น้ำหนักรุ่นเล็กเนี่ยจะอยู่เพียงแค่ 255 กรัมเท่านั้น ส่วนรุ่นใหญ่นะคะจะอยู่ที่ 385 กรัมค่ะ พอๆกันเลยค่ะ แล้วก็เสียงตอนนี้นะคะ ไม่ต่างกันเลย คือเสียงเบามาก ทั้งสองรุ่นนี้เป็นแบรนด์ไทยนะคะ แล้วก็ได้รับมาตรฐานระดับโลกด้วยในการที่จะผลิตเครื่องปั๊มนมออกมา เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าอุ้ยใช้แบรนด์ไทยแล้วจะดีหรือเปล่า แบบนี้นะคะ ของไทยของดีๆ ก็มีอยู่ค่ะ ต่อให้พูดชักแม่น้ำทั้งห้าว่ามันมีอะไรบ้าง ตอนนี้เป็นการ unbox นะคะทุกคนแกะมาแล้วก็มาเล่าว่ามันมีฟีเจอร์อะไรบ้าง แล้วพรุ่งนี้มาเจอกัน จะให้ดูfeeling แรกของการปั๊มนมเครื่องรุ่นใหม่ปี 2021 จาก Attitude Mom ว่ามันรู้สึกยังไงบ้าง มันต่างกันแค่ไหน หรือว่ามันเหมือนกันล่ะคะคุณแม่ พลังแบตมันดูดกระชากวิญญาณหรือเปล่านะคะ ที่จะแจกลูกเพจ1ชุดเนี่ยจะเป็นรุ่นนี้เนี่ย รุ่นใหญ่เดี๋ยวแม่ขอเก็บไว้ใช้ก่อนนะ ที่จะแจกลูกเพจเนี่ยไอจะไม่ยุ่งกับสายกับขวดนมอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะไอจะขอดึงมาใช้แค่นี้เพื่อทดสอบแรงปั๊ม พรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกัน มาแล้วผ่านไปหนึ่งวันไปเหมือนโกหกเอ้ยไม่ได้เปลี่ยนชุดนะนี่ผ่านไปหนึ่งวันจริงๆฉันแต่งหน้าใหม่นะไม่เหมือนเมื่อวานนะดู mood and tone <laughs> ปั๊มนมกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็ใส่ชุดให้นมนะคะ ดูเหมือนไม่ใส่ใช่ไหมจริงๆก็คือรูดออกได้เลยให้นมได้เลยนะคะ คือสะดวกมาก วันนี้จะใช้ผ้าคลุมนะคะ รุ่นใหม่ของ Attitude Mom เหมือนกันนะคะ Collection ว่า Beautiful Mom นะคะ เป็นของ artist ชื่อดังนะคะ ชื่อคุณถงถงนะคะครอบหัวลงไปแบบนี้ ตอนนี้ไอก็ใส่ชั้นในสำหรับให้นมอยู่ด้วยเช่นกันนะคะ สายแล้วก็ชุดปั๊มนมอันนี้เป็นของไอนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Little Plus Pro 2 รุ่นใหม่เลยนะคะ ใส่เข้าไปเลยตึ๊บกดให้แน่น ท่อที่แยกออกมาเป็น2สายแบบนี้ เราก็จะเข้าไปต่อเข้าไปด้านหลังฝากรวยแบบนี้เลย ตรงนี้ที่ไอบอกอะฐานตั้งอะจะช่วยเราได้มากในการที่ถ้าเราใช้ไปแล้วแบบวางอย่างเงี้ยมันจะไม่ล้มไม่ได้ใช้ขาตั้งเนี่ยถ้ามันเริ่มมีนมหรืออะไรเข้ามาเนี่ยลงล้มปุ๊บอะหกร้องไห้นะคะ ไม่ได้นะคะอ่ะเราจะทำการเปิดนะจ๊ะใช้ได้เลย มันก็จะนับถอยหลังเป็นเหมือนกับให้เตรียมตัวนะ ยังไม่ได้ปั๊มเลยนะคะโอเค เราไปเริ่มกันที่โหมดแรกนะคะ ตอนนี้ใช้โหมด expression อยู่นะ นุ่มอ่ะ เป็นการดูดแบบอืดอืดระดับ2ไม่เจ็บ ระดับ3มั่ง ก็จะแน่นขึ้นมานิดนึง ซึ่งตรงเนี้ยไอ้เรื่องระดับเนี่ยให้เป็นความพอใจของแต่ละคนเนาะ เต้านมแล้ว sensitive ไม่เหมือนกัน มี 1-7 ระดับสำหรับ expression mode นะคะ เดี๋ยวลอง5นะ 5 ได้ 4 ก็พอ 4 5 ได้เลย ถ้ารู้สึกว่ามันแบบอยากจะให้ดึงๆหน่อยก็ 5 นะคะอ่ะโหมดนี้จะเป็นโหมด massage massage ก็คือดูดสั้นๆ นวดกระตุ้นก่อนที่จะปั๊มจริงก็ได้ มีทั้งหมด 5 ระดับด้วยกันนะคะ สบายๆเลยค่ะ ชิวๆระดับ 5 อืดอืดต่อไปเป็นโหมด 2 in 1 จากเมื่อก่อนกระตุ้น 5 ดูด 1 ตอนนี้เป็นกระตุ้น 8 ดูด 1 ก็เป็นอึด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  ดูดยาวนึกออกไหมดูดสั้น 8 ครั้งดูดยาว 1 ครั้งนะคะมีทั้งหมด 7 ระดับด้วยกันก็รู้สึกว่าเนี่ยแหละระดับ 4 โอเคแล้วไม่งั้นจะแรงไปแล้วสำหรับ Double Frequency นะคะจะเป็นในเรื่องของการที่นมคัดมากๆแล้วอยากจะรีดน้ำนมออกไปเลยให้มันแบบเร็วๆมากขึ้นมีทั้งหมด 7 ระดับ อืด อืดแล้วเครื่องปั๊มนมถึงปล่อยลมออกสำหรับโหมดนี้ Double Frequency นะคะไอว่าไอนุ่มๆที่ 3 ต่อไป มาถึง Spin Mode ที่ Little Plus Pro 2 นะคะอันนี้รุ่นนี้ Spin Mode ของเขาไม่สามารถปรับระดับได้นะก็คือเป็นแบบเดียวเลยจะได้ยินเสียงการทำงานของเครื่องไหม อืด ยาวๆอ่ะเป็นการ spin อ่ะเหมือนคล้ายๆกับการปั่นหัวนมอะไรประมาณเนี้ยให้รู้สึกว่าเต้านมเหมือนแบบ จะต้องมีการผลิตน้ำนมแล้วนะให้เหมือนกับเวลาเหมือนลูกร้องแล้วเรารู้สึกจี๊ดประมาณเนี้ยค่ะอ่ะเดี๋ยวไอจะลองนะเขาบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยพิเศษตรงที่มีปุ่ม pause active น้องตรงกลางทีนึงแล้วก็กด pause ได้เลยค่ะนี่หยุดละก็คือทำงานตามสั่งของเรานั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวไปต่อกดอีกที ถ้าอายเป็นคนที่มีงบน้อยไม่อยากเสียเงินแบบหลักหมื่นอะใช้ได้เลยมันดูเบาเกินไปหรือว่าไม่สามารถที่จะเหมาะกับการใช้งานเป็นเครื่องปั๊มนมตัวหลักอะไรประมาณนี้ไม่มีความรู้สึกแบบนั้นเนาะความเบาอ่ะเราก็ปรับได้แล้วความแรงมันก็ยังแรงได้อีกเดี๋ยวเรามาดูที่ Galaxy 2 กันนะคะเสียบเข้าไป ให้แน่นก็เหมือนกันน้องก็จะนับถอยหลังแบบนี้เหมือนเป็นเวลาแบบให้เราเตรียมตัวแล้วนะถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นตรงนี้นะคะมันก็จะหยุดการทำงานไปจะมีไฟรอบๆออกมาจากตรงนี้ด้วยนะให้เราเห็นว่าเครื่องเขา active อยู่นะคะรุ่น Galaxy 2 ก็เป็น 5 โหมดอัจฉริยะเหมือนกันซึ่งตรงนี้จะเห็นได้ว่าเขามีฟังก์ชันแยกกัน 2 ฝั่งซ้ายขวาทำงานโดยอิสระจาก 2 มอเตอร์นั่นเองนะคะอ่ะตอนนี้ไออันปรับข้างหนึ่ง1ข้างหนึ่ง3นะคะ แต่ละข้างเป็น unique ไปเลยนะคะ massage เป็นอะไรที่นุ่มอ่ะสำหรับไออ่ะ4ก็ยังไม่ดุ้งค่ะ5ก็ไม่ดุ้ง massage 5ระดับได้หมดเลยค่ะต่อมาโหมด 2 in 1 นะคะ1สบายเลยค่ะ2ก็ชิล3ก็ชิล4ก็สบายกระตุ้นต่อรอบอะค่ะความเร็วมากกว่าอันนี้รู้สึกได้เลยโหมด Double Frequency ช่วยรีดให้เกลี้ยงเต้านั่นเองสำหรับพวกเวลาเต้าคัดเต้าตึงมากๆนะคะซึ่งเวลาคัดเต้าเนี่ยดูดออกมาแบบพรวดๆยาวๆเนี่ยมันก็จะช่วยป้องกันการเกิดเต้านมอักเสบหรือว่านมที่มันค้างเต้านานๆได้นะคะถ้าเต้ามันเต่งมากๆอะ6คือโล่งเลยอะต่อมาเป็น expression mode ซึ่งก็มี 7 ระดับเหมือนกันสำหรับไอแล้วโหมดเนี้ยก็เป็นโหมดที่ไอดึงไว้ใช้เหมือนกันนอกจากโหมด 2 in 1 ที่ใช้บ่อยเดี๋ยวเรามาดูว่าระดับไหนที่ไอโอเค 4นี่แหละกำลังสบาย ไอโอเคที่ 4 ค่ะโหมดสุดท้ายน้อง spin สามารถปรับระดับการ spin ได้ถึง 3 ระดับด้วยกัน อ่ะ3 แรงไปสำหรับอายไหวที่ 2 นะคะ มี 3 ระดับด้วยกัน 2 ก็คือชิวๆ และฟังก์ชันโหมดพิเศษที่เติมเข้ามาใน Galaxy 2 นะคะ ก็คือเป็นลักษณะของการสลับได้นั่นเองนะคะ อาจจะกดที่ตัวอักษรตัวรูปลูกศรนี้นะคะ กดครั้งแรก ฝั่งหนึ่งจะหยุดไปเลยนะคะ กดอีกทีหนึ่งย้ายการทำงานมาทำอีกฝั่งหนึ่ง แล้วเอ้ยอยากให้ทำพร้อมกันละ กดอีกทีหนึ่งก็มาได้เลยค่ะ ตามสั่งคือเราสามารถที่จะหยุดการใช้งานได้สลับได้ ปรับระดับไม่เหมือนกันก็ได้ ปรับฟังก์ชันให้ดูดไม่เหมือนกันก็ได้ แต่ละข้างเป็น unique ไปเลยนะคะสำหรับความรู้สึกสำหรับ Galaxy 2 นะคะ ก็รู้สึกว่าน้องกระทัดรัดดีในเรื่องของ body มีราคาที่สูงกว่า แต่ก็มีฟังก์ชันการใช้งานที่มากกว่าด้วยโหมดในดวงใจของไอที่ไอยัง happy กับ Attitude Mom อยู่ก็คือโหมด 2 in 1 นะคะ ที่รู้สึกว่ามันช่วยกระตุ้นแล้วก็ดูดกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นดูดแล้วทำให้รู้สึกว่าเราสามารถที่จะมีการผลิตน้ำนมได้เยอะ ถามว่าอุ้ยมีหลายโหมดขนาดนี้มันใช้ทุกโหมดปะคะคุณแม่ใช้นะ ขึ้นอยู่กับการใช้งาน แต่ไม่ใช่ว่ามี 5 ฟังก์ชันแล้วมันแบบ useless สำหรับไอแล้วไอไม่รู้สึกว่ามัน useless หรือว่าไม่มีประโยชน์ สรุปการลองปั๊มครั้งแรกของเครื่องปั๊มนม Attitude รุ่นใหม่ปี 2021 นะคะ Galaxy 2 แล้วก็ Little Plus Pro 2 นะคะ รู้สึกว่า happy กับน้องทั้งสองคน โดยที่เป็นความรู้สึกของไอจริงๆนะ ชอบทั้ง 2 ตัวเลย รู้สึกดีที่มีฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ แล้วก็การใช้งานไม่เข้าใจก็มีcall center มีทีมแอดมิน มีหน้าร้าน มีรับประกัน มีการเคลมได้ มีเครื่องใช้ระหว่างซ่อม แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมขายทุกตัวเลย ก็ถือว่าเรา touch แล้วก็จับต้องได้ ใครที่อยากจะซื้อไอก็แนะนำว่าไม่ต้องเชื่อไออย่างเดียวนะคะ ว่าไอรู้สึกแบบนี้แล้วคุณจะรู้สึกดีเหมือนไอไออยากให้ทุกคนอะไปลองก่อน ส่วนใครที่มี Attitude Mom อยู่แล้วนะคะ อยากจะรู้สึกว่าอยากลองของใหม่ก็ไปลองได้นะคะ อาจจะโดนป้ายยาก็ได้ วันนี้ไอต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆที่ตามคลิปกันจนจบ คลิปนี้เป็นคลิปที่ยาวค่ะ แต่มั่นใจว่าถ้าดูจบแล้วจะได้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการซื้อเครื่องปั๊มนมอีกหนึ่งเรื่องแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ไอไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ